โตทันพ่อแล้ว เบนซ์ เรซซิ่ง ถ่ายภาพคู่ลูกชาย เผลอแป๊บเดียวก็จะโตทันคุณพ่อแล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องเรซซิ่ง ลูกชายคนเดียวของนักแสดงพิธีกรสาวอารมณ์ดีอย่างแพท ณปภา ตันตระกูล และเบนซ์ เรซซิ่ง หรืออัครกิตติ์ วรโรจน์เจริญเดช พอเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังฉายแววความหล่อได้พ่อด้วย ล่าสุดพ่อเบนซ์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ได้ถ่ายเทียบกับลูกชาย พร้อมแคปชั่นว่า ยังไม่เท่าไหร่ แต่อีกเดี๋ยวสูงแซงป๊าป๊าแน่ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า หล่อเหมือนป๊าป๊าด้วยแน่นอนค่ะ จีบหลานได้ไหม ปีหน้าสูงเท่าไหร่แน่ๆ ซิ่งเก่งแบบป๊าแน่นอน น่ารัก หล่อยกกำลังสองค่ะ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะจะโตทันพ่อแล้ว แถมเรื่องความหล่อนั้นยังถอดแบบกันมาเป๊ะๆเลย